สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านทุกคนเลยค่ะ ลูกค้าขามื้อนี้แม่ค้าจะมาเว้าให้ฟังว่าปลาดุกรัสเซียกับปลาดุกบิ๊กอุย แตกต่างกันจั่งใด พอดีมีลูกค้าหลายคนเวลาเข้ามาอยู่ในร้านเฮาค่ะ จะถามว่าแม่ค้า ข้อยอยากได้ปลาดุกที่มันใหญ่ไวๆ แต่ว่าอยากได้อันที่มันแซ่บๆ อันเจ้ามีอยู่สองพันธุ์นี่ บิ๊กอุยกับรัสเซียนี่ มันต่างกันแบบใด จั่งใดข้อยสิเลือกถืก มื้อนี้เฮาจะมาเว้าถึงรายละเอียดกันว่ามันต่างกันแบบใด เฮาจะเว้าเริ่มแรกกันซะก่อนค่ะ หนึ่ง ปลาดุกรัสเซีย ปลาดุกรัสเซียบ้านเฮาเอิ้นว่าปลาดุกยักษ์ เป็นหยังคือเอิ้นว่าปลาดุกยักษ์ เพราะว่ามันใหญ่ไว ปลาดุกรัสเซียเนี่ยค่ะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางทวีปแอฟริกา บ่ได้ใกล้กับรัสเซียเลยนะคะ แต่ว่าคนเอิ้นว่าปลาดุกรัสเซียจั่งใดกะบ่แน่ใจ บ่ฮู้คือกัน <laughs> ค่ะ ก็คือว่าลักษณะโดยพื้นฐานที่เฮาสังเกตเห็นได้ค่ะ หนึ่งละกะโหลกศีรษะของเขาอะค่ะ จะใหญ่แล้วก็เป็นแป้นๆ เนาะ เป็นใหญ่ๆ เป็นแป้น สอง เวลาเฮาสัมผัสที่กะโหลกของเขาจะเป็นลักษณะแบบเป็นขรุขระนะคะ สาม บัดที่นี่ก็คือว่าตรงท้ายทอยของหัวกะโหลกของปลาดุกรัสเซียอะค่ะ เขาสิเป็นสามเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม เขาเอิ้นว่าสามแฉก <laughs> สามเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม คือแม่ค้าว่านะคะ แล้วทีนี้ผิวของเขา บัดที่นี่ลูกค้า ผิวของเขานะคะ จะมีลักษณะแบบว่าเป็นสีเทาๆ แล้วก็จะมีจุดปะ ไม่ใช่จุดปะสิ จะมีลักษณะแบบว่าสีคล้ายๆ หินอ่อนเป็นลายๆ แต่ว่าหินแก่หรือหินอ่อนแม่ค้าก็บ่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเขาคือว่าเฮาจะสังเกตเป็นสีลายๆ เลย ลำโตของเขาลูกค้าฮู้บ่คะ ยาวได้ฮอดเมตร 30 ลูกค้า แบบว่าโตหนึ่งอะ ยาวได้ฮอดเมตร 30 เมตร 30 นี่บักยาวเลยนะ แล้วทีนี้ค่ะ ก็คือว่าน้ำหนักโตของเขาที่เขาแบบว่าเหมือนที่เขาเลี้ยงมันได้ใหญ่ได้อะค่ะ หนักได้ฮอด 9 ถึง 10 กิโลต่อหนึ่งโต ลูกค้าคิดเบิ่ง โตเดียวหนักได้ฮอด 9 ถึง 10 กิโล เอาส่ำเด็กน้อยคนหนึ่งเลยจ้ะ แต่ว่าที่นี่ถามความเนื้อของเขาได้บัดที่นี่ค่ะ เนื้อของเขาจะมีสีขาวนะคะ จะเป็นนิ่มๆ อันนี้แล้วแต่คนมักนะคะ แต่ว่าข้อดีของเขาทนทาน ใหญ่ไว ใหญ่ได้ทุกสภาพพื้นที่ บ่ว่าสิเลี้ยงบ่อปูน บ่อซีเมนต์ บ่อกระสัง เลี้ยงได้เบิด แต่ว่าบัดนี้เฮาจะมาเว้าอีกปลาดุกอย่างหนึ่ง อันนี้ปลาดุกรัสเซียจบไป เฮาจะมาเว้าถึงอีกปลาดุกอันหนึ่ง บ้านเฮาเอิ้นทั่วไป เห็นอยู่ในห้วยในนาสมัยก่อน เอิ้นว่าปลาดุกนา ปลาดุกนานี่สิเป็นตัวน้อยๆ แต่ว่าเนื้อเหลือง แล้วก็แซ่บๆ เอามาปิ้งนี่หอมมันๆ ค่ะ แต่ว่ามันใหญ่ช้า ลักษณะภายนอกที่เฮาสังเกตเห็นได้ของปลาดุกนาค่ะทุกคน ก็คือว่าหัวเขาจะเป็นมนๆ กระดูกท้ายทอยของเขาจะเป็นมนๆ แต่ว่าเขาสิมีจุดบุ๋มๆ น้อยๆ ตรงกลางหัวกะโหลก แต่ว่าหัวเขาจะบ่ใหญ่ส่ำปลาดุกยักษ์ ส่ำปลาดุกรัสเซียนะคะ โตเขาจะสั้นอ้อมป้อม บัดที่นี่ใหญ่ช้า เอามาเลี้ยงบ่อปูนแล้วบ่ค่อยคือ อาจจะเด็ดสมอเลย <laughs> แต่ว่าถ้าเลี้ยงที่ดีคือต้องเลี้ยงอยู่ในสระ แต่ว่าบัดทีนี้ค่ะ ลูกค้า พอมันใหญ่ช้าปุ๊บ กรมประมงค่ะ ก็เลยว่า เออ เฮาอยากพัฒนาปลาดุกให้มันใหญ่ไว เนื้อเหลืองหอมแซ่บ เขาเจ้าก็เลยเอาปลาดุกยักษ์มาผสมกับปลาดุกอุยนาบ้านเฮาค่ะ ปึ๊บ ปรากฏว่าผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์สำเร็จ ได้ลูกผสมขึ้นมาโตหนึ่ง เอ้ย ชนิดหนึ่ง บ่แม่นโตหนึ่ง ขึ้นมานะคะ ชื่อว่าปลาดุกบิ๊กอุย บิ๊กก็คือปลาดุกยักษ์ บิ๊กแปลว่าใหญ่ แปลว่ายักษ์นะคะ บิ๊กแปลว่าใหญ่ อุยก็คือแม่ ปลาดุกยักษ์เป็นพ่อ ปลาดุกอุยเป็นแม่ ผสมกันปุ๊บ ได้ลูกออกมาเอิ้นว่าปลาดุกบิ๊กอุย จ้า และทีนี้ถามว่าแม่ค้า แล้วบัดทีนี้ไอ้ปลาดุกบิ๊กอุยนี่มันลักษณะมันเป็นจั่งใด ต่างจากพ่อจากแม่หลายบ่ ก็คือว่าปลาดุกบิ๊กอุยค่ะ หัวเขา เอาเว้าถึงหัวเขาก่อน หัวเขาจะมนๆ จะอาจจะบ่ใหญ่ส่ำพ่อนะคะ หัวเขา แล้วแต่ว่าตรงท้ายทอยของเขาจะมีความแหลมคือพ่อ ฟึบฟึบ เป็นสามเหลี่ยมคือกันที่เฮาเว้าถึงปลาดุกรัสเซียเมื่อกี้ แต่ว่าหัวตรงกลางกะโหลกเขาจะเป็นบุ๋มๆ คือแม่ ลักษณะโตของเขาค่ะ อาจจะบ่ใหญ่ไวส่ำพ่อ แต่ใหญ่ไวระดับหนึ่งเลย แต่อาจจะบ่แม่นว่าใหญ่ฟึบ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  ไวๆ คือพ่อเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็คือว่าผิวลำโตของเขาค่ะ ก็คือว่าเขาจะมีสีเทาๆ คือกัน แต่จุดสังเกต เขาจะได้จุดปะน้อยๆ จุดๆๆๆ ลงมาคือจั่งแม่ ก็คือปลาดุกอุยนาจะมีจุดปะข้างลำโตประมาณ 9 ถึง 10 จุด ก็คือ 9 ถึง 10 เส้น นับไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แต่บางตัวกะ เวลาเขาใหญ่ขึ้นมาจุดปะๆ นี่จะหายไป บัดทีนี้ลูกค้า เนื้อเขาจะมีสีเหลือง เอาไปปิ้งแล้วจะมีความหอม ความมันคือแม่เลย ก็คือว่าลักษณะภายนอกเจริญเติบโตได้พ่อ ความทนทานอาจจะได้พ่อ แต่ว่าลักษณะเนื้อก็คือเขาจะเนื้อแซ่บได้แม่ แต่ถ้าถามว่าความทนทานเป๊ะๆ ส่ำพ่อบ่ ก็อาจจะบ่ส่ำพ่อขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้กะลูกค้ากะสรุปได้แล้วเนาะว่าพันธุ์ใดเป็นแบบใด ก็คือว่าถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงใหญ่ไว แม่ค้าแนะนำให้เป็นปลาดุกรัสเซีย ก็คือได้ความทนทาน แต่ถ้าผู้ใดอยากว่า อยากกินแซ่บ อยากปิ้งหอม อันนี้ก็เป็นปลาดุกบิ๊กอุย ก็คืออยู่ร้านเฮามีทั้งสองสายพันธุ์ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์ปลา ลูกพันธุ์ปลานะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ค้าก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ